อ่ะ มาดูเจ้าแมวน้อยกันกำลังทำงานเลยอ่ะสวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube อยู่กับผมเสี่ยแบงค์สายจก ซูมิโตโม่ร้อยสามสิบ โอ้ขุดได้ไวนะ วันก่อนขุดอยู่ตรงนู้นวันนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ละ โอ้โห อยู่กับแมคโครตัวเล็กๆจิ๋วๆอ่ะสวยๆพอดีวันนี้เลิกงานไวแวะมาเยี่ยมเยียน อ่ะทีมงานแมคโครเล็กหน่อยเว้ยเว้ยเว้ย ไม่รู้ว่าแมคโครใคร แต่ รู้ว่า สวยงามมาก โอ้ย เดี๋ยวต้อง ไปคุยกับคนขับก่อน นี่ คันน้อยๆแต่ขุดไว อ้าวเดี๋ยวไปขอคนขับก่อน อ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว มาดูเจ้าคูบูต้า กำลังทำงาน เอา ฝนลงไปแล้ว โอ้ยสุด สุดละมั้งนี่ โอ้ หลุมลึกแม่ โอ้คันหน่อยๆเหตุงานงามใช่ปะ แต่ว่า ก็ เขาก็ทำอยู่ประมาณนี้นะเออเออ โอ้ยเหยียบน้ำ โอ้ คันน้อยๆ ขุดสวยๆ เอา เสี่ยแบงก์ก็ไม่มีรถใหญ่ ถ่ายทำให้ดู ก็ดูรถเล็กกันไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวให้ยืนห่างๆเขาก่อน เดี๋ยวเขาจะกบเราลงหลุม โอ้หลุมขนาดนี้พอดีฝังเสี่ยแบงค์เลย <laughs> โอ้โห อันนี้เป็นคลิปที่สองละที่มาทำ อ๋อไม่ได้กลับโซนบ้านกวดหรือว่าประคนชัย ก็ดูแบบนี้กันไปก่อน อันนี้ใหญ่สุดแล้วนะในโซนเขาใหญ่เนี่ย อันนี้ทำงานวันละ สี่พันห้าร้อย นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ อ่ะ ทางช่องทาง YouTube แล้วกันเพราะเสี่ยแบงก์ก็ไม่รู้ว่าเบอร์โทรอะไร อ๋ออันนี้ทำงานวันละ สี่พัน นะครับผม สี่พัน น้ำมันเจ้าของรถเอง เอาใครสนใจติดต่อ สอบถามเราเข้ามาได้ทาง YouTube นะครับ ก็ อ่า ทำงานวันละ สี่พัน ก็ถือว่าไวนะครับผมถือว่าไวอยู่ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจติดต่อก็ติดต่อเข้ามาได้อ่า ผ่านทางช่องทาง YouTube ของเสี่ยแบงค์สายจกนะครับ แล้วผมจะติดต่ออ่าทางเจ้าของรถให้นะครับผม ท่านใดจะขุดวางท่อประปา หรือว่าอ่า ขุดถังแซก หรือว่าเอาบ่อพัก หรือว่าเป็นงาน clearing เล็กๆน้อยๆนะครับผมสนใจติดต่อผ่านเรามาในช่องทาง YouTube ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะติดต่ออา ทางเจ้าของรถแมคโครให้นะครับผมผ่านทาง Facebook อีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นรถโซน เขาใหญ่นะครับผมหรือว่าอยู่โซนน้ำผุดหรือว่าอยู่ เกาะแก้วนะครับผม อ่า มาดูการทำงานของเขาถือว่าไวนะครับผมคันน้อยๆขนาดนี้นี่ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่อ่า สามตันนะครับผม มีตู้แอร์นะครับผมถือว่าแอร์เย็นแล้วกัน ถือว่าแอร์เย็นภายในถือว่าสวยครับผม ก็สนใจติดต่อก็ติดต่อมาทางช่องทาง YouTube แล้วกันเนาะเพราะว่าเขาก็ ทำงานจัดมาได้ไวนะครับผมประมาณ สามสี่ วัน ก็ สามสี่ วันก็จากนู้นมาถึงนี้โอ้ ไวครับจัดว่าไวอยู่โอ้โห ดูหลุม อ๋อหลุมจัดว่าสวย ขุดสวยแล้วกัน การแต่ง slope นี่ถ้าเป็นพื้นที่แคบๆนี้ก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะครับผมเนี่ย คูโบต้าน้อย อ๋อร้อยลีลาแล้วกัน เพราะว่ารถใหญ่อย่างเรา ต้องยอม พริกขี้หนูนะครับ เออแต่ ผมว่าถ้ารถใหญ่ก็น่าจะบุ้งกีนะสามบุ้งกีไปสามบุ้งกีไปนะ แต่ ใส่แมคโครน้อยน่าจะขุดได้ไวกว่าแล้วกันเอาเขาก็อุ้มปูนนะครับนี่สอบปูนนะ เอาอุ้มใส่บุ้งกีไปละ เอาไปกองไว้ที่นู้นเลย โอ้เอา ค่อยๆทำไปอาจารย์เดี๋ยวก็เสร็จเอง โอ้โห รถนี่น้อยนี่แรงเยอะจริงๆนะ โอ้ เพราะว่าแรงเยอะมากเลยรถน้อยๆเนี่ย ดูดิเขามีสายแยกกันนะเนี่ยมีหัวแยก ใครสนใจติดต่อไปแยกก็ได้เลยนะครับผม เนี่ย เจ้าคูโบต้าเนี่ย ไม่รู้ว่ารถกี่เดือน หรือว่าเป็นปีแต่รู้ว่ายังใหม่อยู่เลย แล้วเสียงนี่นิ่มเลยจ้ะเสียงบุ้งกี่ไม่มีเลย โอ้การโยนการวางดินของเขานี่ถือว่าไว อ่ะถือว่าไวจัดจ้านแล้วกัน อันนี้ก็ มาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูเรื่อยๆได้รู้ว่าการทำงานของเขาไปถึงไหน สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเสี่ยแบงค์จะติดต่อเจ้าของรถให้อีกทีหนึ่ง อันนี้อยู่โซนปากช่องเขารับขุดทั่วอาณาจักร ไม่ว่าเป็นต่างจังหวัดใกล้ไกล แต่ต้องอยู่ที่ราคานะครับผมไกลก็ต้องหลายๆวันหน่อย ประมาณทักสิบยี่สิบวันหรือเดือนหนึ่งนี้ไกลเขาก็ไปนะครับผม อ่ะจริงหรือเปล่าเสี่ยแบงก์ก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ต้องไปสอบถามเจ้าของรถอีกทีนึง ไม่รู้เขาจะไปหรือเปล่า แล้วก็ไม่แน่นะอาจจะไป ก็เป็นได้อ่ะ โอ้โห ไวครับผม ถือว่าคุณภาพแล้วกัน คูโบต้า อ่ะต่างกับเมื่อวานลิบลับเลย เมื่อวานนี้ เอื่อยอาย แต่วันนี้ถือว่าไวคันนี้ถือว่าคุ้มครับตั้งแต่ที่เสี่ยแบงค์อ่า ถ่าย YouTube มาแล้วกัน มีคูโบต้าคันนี้ถือว่าไวทำงานคุ้มราคาครับ เพราะว่า อีกคันนึงยังขุดอยู่เลยยังไปไม่ถึงไหนเลย แต่คันนี้ขุดมาถึงนี้แล้ว ถือว่าไม่ดึงลูกค้า ถือว่าทำงานไว อ่ะ ตามเม็ดเงินเลยใครจ้างก็คุ้ม เนี่ย ขุดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เสร็จ เห็นนะการทำงานของเขา ว่องไว คล่องแคล่ว อ่ะ มาดูกัน ยาวๆหน่อย เออ อ๋อจัดว่าไว เนี่ย ผลงานนี่น่าจะโอเคนะ ขุดนี่นิ่งเลยครับรถไม่มีขยับเลย เห็นนะ รถไม่มีขยับเลย อ่ะ เงียบกิ๊บครับเสียง เสี่ยแบงค์อยากได้เหมือนกันนะแต่ว่าไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ยังเขามีผลงาน ในเรื่องการขุด footing ขุดเสารั้วเขาจะต้องเป็นแมคโครเล็ก แต่อย่างเสี่ยแบงค์นี่จบเลย ไม่รู้จะไปทำอะไรเลย มองงานไม่ออกเหมือนกันนะพี่น้องนะ ใช่ไหม เงียบดีครับเงียบดีเครื่องเงียบ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจจะ อ่าปั้นคันนาหรือว่าทำคันเล็กๆอ่าใช้งบน้อยๆก็ติดต่อ ผ่านทางช่องทาง YouTube แล้วกันหรือว่าท่านใดที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างอยากจะอุดหนุน อ่า เอฟ ซี หรือว่าทางทีมงานเสี่ยแบงก์ก็ เรียกใช้บริการได้เลยครับผม ผลงานเห็นเห็นกันเลยครับเนี่ยถือว่าไวครับ ถือว่าประสิทธิภาพในการขุดจัดว่าไวแล้วกัน ไม่ดึงงาน สวยครับสวยรุ่นนี้ ดูกันหน่อย คุยบ่อยเดี๋ยว เอฟ ซี จะเบื่อ โอ้โหป่าภูเขาก็สวย ต้นหญ้ามะม่วง หรือต้นไม้เขียวขจีเลย จัดว่าสวยอยู่ โอ้ยตามภูมิลำเนาสวยจริงๆ ดูพื้นที่โดยรอบครับ สวยมากเลยเห็นไหม โอ้สวยมากเลย ไม่แถม แมคโครก็ขุดไว อ่ะ อย่างนี้อาย ถอยหลังมาละ ทับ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  อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเสี่ยแบงค์ด้วยนะครับผมหรือว่าเสี่ยแบงค์สายจก ซูมิโตโม่ร้อยสามสิบนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดสับกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ชมคลิปใหม่ๆของเสี่ยแบงค์นะครับผม อ้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้เสี่ยแบงค์ก็จะเอาซูมิโตโม่อ่า ไปรื้อ อ่าขอบสระนะครับหรือว่าตีป่านะครับช่วงนี้ก็ยังอยู่ในการตีป่าอยู่ยังไม่ได้ออก อีสานนะครับเพื่อจะไปทำโคกหนองนานะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เก็บไร่อ้อยอยู่นะครับผมก็เลย ให้ชม แมคโครเล็กทำงาน ว่องไว สวยๆ ครับผม เปลืองเปื้องปั้งเลย เอา จัดว่าสวยอยู่ โอ้ อันนี้ไม่รู้ว่าเจ้าของรถขับเองหรือเปล่าน่าจะเป็นเจ้าของรถนะ เพราะวันนั้นเสี่ยแบงค์ถามก็ว่าเป็นเจ้าของรถแต่แอร์นี่ค่อนข้างจะเย็นนะ ดูจากลักษณะไปแล้ว โดนไปแล้ว เออ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับผม bye bye